สวัสดีครับนี่ก็อยู่กับช่องจิรพันธ์ฟาร์มครับ เอารถไถใหม่มาล่องครับ ล่องไถสวนเจ้าของครับ งานเดียว ฐาน CMT ครับ ใบมีดไข่แห้งดี ยาว2 เมตร 15 เซนครับใบมีดเนี่ย พร้อมคันเร่งแต่งครับเนี่ย เหยียบดีครับ ออปชั่นไล่ขนาดครับนี่ กดออโต้ ซับ หางดีขึ้นเองครับตั้งไว้เรียบร้อย ตั้ง control ไว้เรียบร้อยกดออโต้ครับ หางขึ้น ผมมีคนถ่ายให้ครับพี่น้อง ได้ถือเอาเลยลำบากจังหน่อย แห้งครับพี่น้อง ผมเคยขับ T7 มา ชนต้นไม้ T7 ฟงแล้วครับแต่ว่าอันนี้ ชนต้นไม้ฟงครับเมื่อกี้ผมลองมาแล้ว ต้นควายหน่อยๆครับ เหยียบดีขนาดครับเขาเนี่ย ไถสวนเจ้าของครับให้ผู้เฒ่าปลูกผัก จะไล่ตายหน่อยได้พี่น้อง มันบ่มีคนถือโทรศัพท์ให้ กดออโต้ ซับว่างลง ฐาน CMT เนี่ยนักดีขนาดครับ ฐาน6ครับนักดีครับ ลมดีดี รถเขาแต่8 ชั่วโมงครับ <laughs> แรงดีขนาดครับรถ8 ชั่วโมงครับ ออกมาได้2 อาทิตย์ จากเรื่องใช่ว่าปีครับ พร้อมเบียดสีส้มครับแต่ง ผ่านหลัง CMT ครับ CMT มาตรฐานโรงงานอุตสาหกรรม ลมดีครับขนาดบบิดบเบี้ยวยัง ผมตะกี้ผมขับ 47 ครับรู้สึกว่าต่างกันครับ ใบมีดของผมนี่ใบมีด แค่ยังดีครับ โรงงานแค่ยังดีบ้านโป่งราชบุรีครับเนี่ย2 เมตร 15 เซนครับผมวัดเบิ่งแล้วแห้ง ไฟสปอตไลท์พร้อม แต่บอลต่อครับ ซื้อมาจากเรื่องใช่ว่าปี มาตรฐานครับ แห้ง ผมเคยขับ 47 มาต่างกันผมรู้ว่าต่างตีนครับเพราะว่าแต่ว่าคันเร่งมันบ่ดีตามมันบ่ขึ้นตามตีนเฮาซื่อๆครับนี่ แต่ว่า มันแรงเบียดสูงในรอบที่ต่ำเนี่ยตามสโลแกนเขาแหละว่า แต่ว่าถ้าได้รอบมันไปว่าเนี่ยเงา ใช้สวนปลูก ใช้สวนให้ยายปลูกผักครับ จังได้ก็ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับผมก็สิหาพยายามหา ขาตั้งกล้องว่าตั้งไว้ด้ามสไถบัดนี้มันจังบ่ได้จับแบบนี้มันจังบ่วิ่นครับ ไถสวนเจ้าของครับวันนี้ได้มาลอง ผานแข้งดี ตั้งเองครับบักขี้เมาก็ตั้งเองครับ สบาย นี่ โรงงานเขาเฮ็ดมามาตรฐานอยู่แล้วแค่ปรับนิดๆหน่อยๆครับ จำมับ จิกไว้ดีๆนั่น บักขี้เมาก็ตรงล้อขอบล้อหลังทางซ้าย นี่บิดหน่อยนึงนี่เสียบเข้าจำสปริงกันแน่นเตะ นี่ มาตรฐาน ยางหลังสูง ร่องรถครับ เปลี่ยนแต่ง ผมนึกว่า6610ครับ งามหลาย ผมมักใบมีดนี่แหละ แต่พอท่านลองดันดินยาวๆทีครับใบมีดมันสิเป็นเดมันม้วนดินดีเพิ่นว่านะ ตามที่ผมเห็น6610มันม้วนมันขับนะครับมันดันดินนะครับ อันนี้ผมก็บอก เซลจัดให้ครับไฟเนี่ย อันนี้บอกเซลจัดให้บอกเซลจัดให้เบิด เบสก็บอกเซลพ่นให้ครับ ขอยังได้เบิดครับเซลปุ๊ว่าปีปทุมครับ จัดให้เบิด อันนี้ผมก็ซื้อสดครับให้ธกสซื้อสดให้ผมผ่อนธกส ยาวๆครับ ปีละ แสนกว่าบาทครับปีละ130,000 140,000ครับ ปีใดบ่มีก็เพิ่นก็เอาแต่ดอกครับเพิ่นดีธกส บ่ไล่เฮาบ่เลี้ยงบ่ขอดบ่เกี่ยวเฮาครับ พยายามก็ถ้าเขามีที่ดินที่นาก็ให้อยากออกธ.ก.ส.ครับเพิ่นบ่ยึดรถคน มีเท่าใดก็ไปบอกเพิ่นแต่ว่าให้มีครับ ก็เลยสบายใจอุ่นใจแน่ก็บ่แม่นว่าสิ บ่หางานครับ นวดบ่ได้ก็หาคือเก่าครับเฮ็ดงานคือเก่าเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอิ้นไปเบิด โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวสิพยายามหาขาตั้งกล้องมาครับบัดนี้ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ